น้องอาชิ น้องอาชิ ดังแมบ ดังแมบ ใครดังแมบ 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 อาชิครับ น้องอาชิ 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 ใครดังแมบ ใครดังแมบยกมือขึ้น ใครดังแมบยกมือขึ้นใครดังแมบยกมือขึ้น เร็วว้ายอ่ะสวัสดีครับก่อนครับครับยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวาน อันไหนคุณนอนไหนไหนไหน ไหนแม่แม่ตรวจฟันก่อนไหนตรวจฟันอ่าไหนไหนตรวจฟันก่อนไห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 นตรวจฟันก่อน ไหน โตแล้วจะกินหม่ำ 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 กินดีๆลูก บ๊ายบายครับอาชีนอนก่อนนะครับ อาชีนอนก่อนนะครับ อาชีนอนก่อนนะครับ นอนก่อนนะครับ โอเคไหมครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับผม นอนก่อนนะ โอ๊ยไม่เอาละนมหกปากแล้วลูก